โซ่เรามายืนตรงนี้ เคจะพูดเป็นภาษาใต้ โซ่คือฟังแล้วต้องพูดตามเขา แสดงตามเขาอ่ะพูดพูดแบบชนิดที่ว่าโซ่มันต้องไม่รู้อะว่าแปลว่าอะไร สักสองประโยคยาว
วันนี้เจ็บหัวกินหญ้ายัง
ๆอ่า
วันนี้จะหัวกินหญ้ายัง
เออ อ่ะลองหาไปพูดให้คนรู้ฟัง
วันนี้จะหัวกินหญ้ายัง
เออ มีใครเข้าใจความหมายไหมวันนี้ปวดหัว
วันนี้เจ็บหัว
กินยาหรือยัง เจ็บหัวคือปวดหัวใช่ไหมเออแต่สิ่งที่โซ่พูดโซ่เข้าใจไหมว่าเขาพูดว่าอะไรเออใช่ไหมเพราะมันก็อาจจะผิดเรื่องผิดราวผิดความหมายไปได้เอาอีกสักประโยคสิ
สงสัยมองถกเทือนพันนีต้องพ่ายปอด
อ่ะ
ขอทีสงสัยที่ที่จะจะพายปอด
เออเออเอาอีกทีหนึ่ง
สงสัยมองถกเทือนพันนีต้องพ่ายปอด
สงสัยมองทบเทือนอย่างนี้ต้องพายปอด
เอออ่ะไอ้ไอ้ไม่ใช่แคทก็เรียกผิดอยู่นั่นแหละพูดตามเคสิอีกที
สงสัยมองถกเทือนพันนีต้องพ่ายปอด
บอกใครคะ
บอกบอกบอกพวกนี้
สงสัยมองทบเทือนพันนีต้องพายปอด
อ่าไม่นี่ถิ่นเขาถิ่นเขาอ่ะยืนขึ้น
สงสัยมองถกเทือนพันนีต้องพ่ายปอด
ต้องใจม่องถกเตือนปนีน้องพ่ายปอด
โอ้โหเป๊ะ
อันนี้สำเนียงได้แต่ความหมายยังไม่รู้
ครับ
เนส
สงสัยมองตกเทือนพันนีต้องพ่ายปอด
สงสัยมองถบเทือนพันนี้ต้องพ่ายปอด
ไอ้
ใคร
โอ๊ยอ่ะสงสัยมอง โอเค สงสัยมองถบเทือนพันนี้ต้องพายปอด
อ่าอ่าโอเคใช้ได้ โซ่เดาซิว่าสิ่งที่เคพูดนะมันแปลว่าอะไรหรือมีความหมายว่าอะไรครับ
สงสัย
อ่า สงสัยนะชัดเจนละเป็นคำไทย
สงสัยนี่ทอบเทือนทอบเพื่อน
เออ
อย่างนี้ต้องผายปอด
แปลว่า
สงสัยเขา
เป็นหอบหืด
เป็นหอบหืด
แคทแคทว่าอะไร
สงสัยสมองกระทบกระเทือนอย่างเงี้ยต้องผายปอด
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ถามอ่ะ
สงสัยมองกระทบกระเทือน
สมองกระทบกระเทือน
ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
สงสงสัย
สงสัยมองตกเทือนอะไร
อ่าอ่าโอเค ขอบคุณมากเชิญ
สงมาสงสัยมองทบเทือนอย่างนี้ต้องพายปอด
พูดไทย
อันนี้มันเหมือนมอญน่ะมันชาวมอญมาพูดกันอย่างนี้อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ความหมาย ถ้าเกิดว่าพูดเป็นภาษากลาง สงสัยสมองกระทบกระเทือนอย่างนี้ต้องผายปอดก็ได้ใช่ไหมเราอย่างน้อยๆเรารู้ละว่ามันหมายความว่าอะไร เราก็จะไม่พูดผิดความหมายไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามมันอาจจะมีคำไทย ที่มันเป็นคำโบราณหรือเป็นคำในภาษากวีในภาษาร้อยร้อยร้อยกรองบางทีเราไม่เข้าใจเราก็ต้องถามให้เข้าใจให้เคลียร์ทุกคำเพราะว่าไม่งั้นมันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเหมือนสมมติเราฟังเพลงเกาหลีอะ แล้วเรา เราจะร้องยังไงอะ เราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร เราฟังดูแล้วเอ้ยมันมันอาจจะเศร้าเว้ย แล้วเราก็ร้องแต่จริงๆมันอาจจะเป็นเพลงสอนการทำกิมจิก็ได้ เอาผักมา <laughs> หั่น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 แช่หมักอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ร้องเหมือนแบบคนรักฉันหายไปไหนทำไมปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวมันก็ผิดเรื่องผิดราวอันนี้ก็คือการพูดที่ไม่รู้ความหมายพอเราไม่รู้ความหมายปุ๊บมันก็ไปไม่ถูกทางเราก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรแปลว่าอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งจำไว้เลยว่าเราต้องเข้าใจความหมายของมัน บางทีมันอาจจะลึกไปพูดอย่างแต่มันมีความหมายอีกอย่าง เข้าใจไหม ประชดหรืออะไรเงี้ยมีซับเทคคือมีความหมายแฝงเร้นอยู่ซ่อนอยู่ เออ เช่นอะไรมั่งที่เราพูดอีกอย่างแต่เราหมายความอีกอย่าง
ไม่เป็นไร
ก็ได้ไม่เป็นไรก็ตีความได้หลายอย่าง โอ้โหวันนี้แต่งตัวหล่อมากจะหล่อไปไหนเนี่ยบางทีประชดอืม เออตื่นมาสวยอย่างนี้เลยเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่งหน้าจัดเออถ้าธรรมชาติเนาะ
เอาประชด
เออตื่นมาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือประชดแต่เราก็ต้องรู้ความหมายสมมุติว่าเราจะต้องพูดบอกว่าโอ้โหตื่นมาหน้าก็เป็นแบบนี้เลยเนาะดีเนาะ
ก็ใช่ไงก็รู้ว่าประชด
แล้วเราไม่รู้ความหมายว่านั่นอ่ะคือเรากัดเขาหรือเราประชดเขามันก็อาจจะเล่นไปผิดทิศผิดทางผิดเรื่องผิดราวผิดความหมายได้เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราจะต้องเข้าใจทุกคนเห็นบทของตัวเองปุ๊บก็ต้องรู้แล้วว่าประโยคเนี้ย มันหมายความว่าอะไรมันแปลว่าอะไร ไอ้คำที่บอกว่าเอ่อ สมมติคิดในใจทำไมเรารู้สึกใจเต้นอย่างนี้นะมันหมายความว่าอะไร เออเราก็ต้องรู้ว่าแบบเฮ้ย มัน มันตื่นเต้นมันวาบหวามมัน happy มัน อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ต้องรู้ความหมายนะครับ นี่คือการพูดจริงอย่างอย่างที่